Wishvee Group Wishvee Podcast Season two I hope this podcast can make your day. ผมหวังว่า podcast นี้จะช่วยสร้างวันของคุณ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ ก็สร้างทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความหมายครับ ปกติโดยทั่วไปใน Podcast เราจะเป็นตอนตอบคำถามเนาะที่ลงท้ายด้วยหนึ่ง แล้วก็ส่วนใหญ่ผมแม่นั้นก็จะมาไล่ตอบคำถามให้ทุกคนฟังกัน แต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาได้สำรวจคำถามเท่าไหร่เลย ก็ขออนุญาตตั้งคำถามแล้วก็ตอบเองแล้วกันในตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาถามคำถามตัวเองก็คือว่าที่มาของหนังสือเสียงเล่มนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาจากตอนที่แล้วผมเล่าไว้ว่าเออผมมีหนังสือเสียงนะ แล้วก็ เอาเรื่องสารบัญเนื้อหาต่างๆมาให้ทุกคนฟัง แต่ว่าใน core value ตัวหนึ่งที่หลายคนถามมาตอนที่สั่งซื้อหนังสือผมเข้ามาคือว่าทำไมต้องเป็นสามเหลี่ยม อืม แนวคิดแบบสามเหลี่ยมคืออะไรกันนะครับ ผมก็จะเอาเนื้อหาบางส่วนมาสปอยกันถึงที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้นะ คือหนังสือเล่มนี้มันก็เริ่มมาจากว่า ผมทำ Podcast ไปสักพักนึงแล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันทำมาเยอะเนี่ยมันเริ่มมีปัญญามีคุณค่าหลายๆอย่างที่เราอยากจะสรุปลงมาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราแบบเออจดจำมันไว้ใช่ไหมผมก็เลยเอ้ยขอเป็นหนังสือแล้วกันที่แรกเนี่ยผมจะเอาเป็นหนังสืออ่านแต่ว่าผมก็มองเห็นว่าเออสังคมเราทุกวันเนี่ยในในประเทศบ้านเราเนี่ยคือ หนังสือเสียงมีน้อยแล้วจริตการเรียนรู้ของแต่ละคนเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้ว่ามันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยเรียนรู้ผ่านการลงมือทำอ่ะเรียนคือเหมือนต้องทำเราก็จะได้เรียนรู้ใช่ไหมเรียนรู้ตอนเข้าใจตอนทำแล้วก็บางคนเนี่ยจะเรียนรู้ผ่านการอ่านก็คือชอบอ่าน อ่านแล้วเข้าใจได้เรียนรู้แต่อย่างคนประเภทผมเนี่ยผมเป็นคนที่เรียนรู้ผ่านการฟังคือผมชอบฟังเรื่องราวของคนอื่นหรือว่าฟัง Podcast อย่างนี้แหละแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้เรียนรู้ผ่านสิ่งนี้เป็นจริตที่ผมชอบที่สุดผมก็เลยชอบที่จะไปนั่งคุยกับคนนู้นคนนี้หรือว่าเอาแขกรับเชิญมาสัมภาษณ์ในรายการอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นที่มาที่ไปว่าเออตอนที่ผมคิดจะทำหนังสือเนี่ยก็เลยปรับกลับมาเป็นเหมือนเดิมเป็นหนังสือเสียงดีกว่าเพราะรู้สึกว่าเออเราอยาก support education หรือว่าการศึกษาในตรงนี้รู้สึกว่ามันไม่มี documentary หรือว่าอะไรตรงนี้เลยครับก็เลยทำให้ผมตัดสินใจสร้างเป็นหนังสือเสียงเนาะอีกอย่างนึงคือผมรู้สึกว่าหนังสือเสียงเนี่ยมัน สามารถเปิดฟังได้ตอนที่เราแบบเล่น Facebook หรือว่าอะไรแบบนี้ครับแล้ว ผมคิดว่าเออผมอยากทำสิ่งที่มันย่อยง่ายๆเพราะว่าถ้าเอาหนังสือไปเนี่ยผม รู้สึกว่าหลายท่านแบบอาจจะอ่านหนังสือได้ไม่ไม่ไม่แบบไม่ชอบอ่านหนังสือมากอะไรเงี้ยอ่านแล้วแบบง่วงนอนหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าหนังสือเสียงมันสามารถจะฟังได้เรื่อยๆแล้วมันเหมือนมีคนมาคุยกับเราอะไรเงี้ยครับก็เป็นเหตุผลที่ผมทำเป็นหนังสือเสียงมากกว่าหนังสือพิมพ์แต่ก็มีคนถามอีกว่าเอ้ยแล้วผมมีแพลนที่จะทำเป็นหนังสือพิมพ์ไหมก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะทำหรือว่าอะไรอย่างงี้นะคิดว่าเป็นหนังสือเสียงแบบนี้ก็โอเคอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงครับ อืมก็กลับมาถึงเนื้อหาว่าโอเคพอพอเราเริ่มที่จะรวบรวมแล้วก็อยากที่จะสรุปหรือว่าอะไรออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ผม กลับมานั่งคิดว่าเออ ถ้าถ้าก่อนที่จะทำ Podcast หรือทำหนังสือขึ้นมาเล่มนึงเนี่ยผมอยากจะเล่าถึงอะไร ซึ่งผมอยากจะทำสิ่งที่มันสะท้อนมากที่สุดนั่นก็คือแบบสิ่งที่ผมอยากจะพูด ให้กับสื่อหรือว่าในสังคมเข้าใจคือเนื้อหาในตอนที่หนึ่งของ Podcast ผมคือการแบบเออการทำตามความต้องการคนอื่นมากเกินไป หรือว่าเรื่องของ self awareness การเข้าใจตัวเองอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ทักษะนี้เป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในยุค คือผมว่าไม่ว่าคุณจะจัดการเวลาคุณทำธุรกิจ หรือคุณจะเข้าใจความสัมพันธ์เข้าใจการงานการเงินเก่งแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าคุณไม่เข้าใจตัวคุณเองผมคิดว่าการเราก็จะไม่มีความสุข แล้วผมคิดว่าเออเราเราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยมันเราเหมือนที่ผมเล่าว่าเออเราทำทุกๆวันให้มันเป็นวันที่มีความหมายอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะ เริ่มจากการที่เข้าใจตัวเองก่อนแล้วการเข้าใจตัวเองเนี่ยมันจะเป็นต้นตอแห่งความสุข พอเราเริ่มที่จะมีความสุขอาจจะแบบไม่ได้สุขแบบ happy แต่เอาเป็นว่าผมใช้คำว่าแบบ appreciate แบบมีความรู้สึกพึงพอใจในชีวิตประจำวันเราดีกว่าเออ รู้สึกว่าเออชีวิตแต่ละวันเราดี ผมว่ามันเป็นรากฐานในการที่จะไปสร้างอะไรขึ้นมาสร้างผลงานหรือว่าเออไปคุยกับคนได้มากขึ้นนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเออทำขึ้นมาว่าเออขอให้เริ่มจากตรงนี้เลย มันก็เลยเป็นที่มาของบทแรก แต่ว่าสิ่งต่อมาที่สำคัญก็คือบทที่สองเนื้อหาบทที่สองคือ in my space เนี่ยว่า เออการที่เราจะมีความสุขที่ดีได้ มันก็ไม่ได้มีแค่ปัจจัยเรื่องของตัวเราเองเท่านั้นนะครับ มันก็มีเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือว่าครอบครัวเพื่อนๆรอบตัวเราด้วย มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออ มันเป็นตัวที่เป็นบทที่สองที่ดีนะ เริ่มจากเข้าใจตัวเองแล้วก็เริ่มเข้าใจคนรอบๆตัวเราด้วยเลยอ่ะพอมันสองอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้พอเราเริ่มเข้าใจมีความสุขกับสถานสถานที่รอบตัวหรือว่าคนรอบตัวแล้วผมก็เลยไปสู่บทที่สามที่เป็น in the world ก็คือว่าเรื่องของการที่เราเนี่ยเหมือน ออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งลงมือทำใช่ไหมแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยอยากให้คนแบบเหมือนแบบลงมือทำก่อนแล้วค่อยมีความสุขแต่ผมคิดว่าเออคนเรามันต้องมีความสุขจากการทำมากกว่าเนาะอืมซึ่งก็เลยกลายเป็น สามบทใหญ่ in myself in my space in the world เป็นสามบทที่ผมกล่าวถึงในหนังสือสิบแปดบทสรุปแนวคิดแบบสามเหลี่ยมแต่วันนี้ผมจะมาคุยประเด็นหนึ่งคือเรื่องแนวคิดแบบสามเหลี่ยมคืออะไรก็อย่างที่คุณเห็นกันคุณผู้ฟังฟังเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมดสามตัวใช่ไหม in myself in my space in the world มันก็เปรียบเสมือนสามด้านที่ผมคิดว่าเออถ้าเกิดชีวิตเรามันจะ เหมือนมีความหมายหรือว่ามีอะไรได้มันต้องประกอบด้วย dimension แบบมิติทั้งสามอย่างนี้คือเราต้องเข้าใจตัวเราเองคนรอบตัวแล้วก็สิ่งที่เราลงมือทำผมคิดว่า dimension สามอันเนี้ยเปรียบเสมือนสามเหลี่ยมที่จะทำให้ชีวิตมันสมบูรณ์ได้เออซึ่งไอการจะเข้าใจ dimension สามเหลี่ยมทั้งอันเนี่ยว่ามันต้องมาจากการที่เริ่มจากเข้าใจตัวเองก็คือ in myself ก่อนเป็นสามเหลี่ยมด้านที่สำคัญที่สุดนะครับอืมทีนี้มันก็เลยทำให้ผม เอามาตั้งเป็นว่าเออเป็นสามเหลี่ยม แล้วผมรู้สึกว่าเออสามเหลี่ยมมันเป็นสิ่งที่ มีเป็นเขาเรียกไงเป็นทรงเรขาคณิตที่มันมีเอกลักษณ์ของมันดีเนาะแล้วก็มันก็ เป็นมุมสามมุม ซึ่งบางครั้งเนี่ย in myself หรือ in the world มันก็จะอยู่มุมที่อยู่ตรงข้ามกัน แล้วมันก็จะขัดแย้งกัน หรือบางทีมันก็อยู่ติดกันในอีกทางหนึ่งเนาะมันก็เลยเป็นปรัชญานิดนึงเพราะว่าแบบเออผมชอบปรัชญาเนาะผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมชอบสามเหลี่ยม ก็เป็นที่มาของชื่อสามเหลี่ยม ทีนี้ว่ามันจะมีบทหนึ่งว่าเออมันจะมี การมองโลกแบบสามเหลี่ยมใช่ไหมเออซึ่งแนวคิดการมองโลกแบบสามเหลี่ยมผมเนี่ยมันก็คือว่าการมองโลกทั้งสามมุมเนาะซึ่งมุมแรกก็คือว่ามองมุมตัวเราเอง มองมุมตัวเราเองก็คือว่าเออมองว่าสมมุติว่าเปรียบเทียบเป็นการแบบ ทำอะไรสักอย่างแล้วกันขายของแล้วกันนะถ้าเราขายของให้คนอื่นเงี้ยเออก็เป็นตัวว่าเราอะขายของขายให้ใครเข้าใจตัวเราเองแล้วมุมที่สองของผมก็คือว่าเออผู้ขายเนี่ยเขาได้รับของเนี่ย ที่คนที่เขาซื้อของเราเนี่ยเขาได้รับของแล้วใช่ไหมเขาก็ได้ของ แล้วก็เสียเงินหรือเสียค่าใช้จ่ายไปหรือเสียอะไรบางอย่างไปซึ่งหลายคนส่วนใหญ่เวลาทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรในชีวิตก็จะมองว่ามุมฉันกับมุมแกมุมมุมเรากับมุมเธออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ ในมุมมองสามเหลี่ยมผมคือมันจะมีอีกมุมนึงมันคือมุมที่ว่าคนที่เขาเห็นว่าคุณสองคนอ่ะซื้อขายกันเว้ยอืมซึ่งผมอยากจะดอกจันแล้วก็ไฮไลท์ไอ้คนในมุมนี้เสมอเพราะว่าคนในมุมเนี้ยเป็นมุมที่น่ากลัวที่สุดเพราะเขาเป็นมุมในเงามืดเขามีสิทธิ์ที่จะวิจารวิพากษ์วิจารณ์เราหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นโดยที่เขาอ่ะไม่ได้เป็นคนลงมือทำนะแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นผู้ซื้อด้วยแต่เขามีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์แล้วคนในมุมเนี่ยก็มีโอกาสที่วันหนึ่งอ่ะเขาจะกลายมาเป็นคนที่ซื้อของเราก็คือกลายเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับเราซึ่งมันก็ดีใช่ไหมครับแต่ว่าอีกวันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันอ่อนแออะไรเงี้ยไอคนที่มุมที่สามเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะมาแย่งงานคุณก็คือว่าเหมือนมาขายของแข่งกับคุณซึ่งสังเกตดีๆว่าส่วนใหญ่คนเราจะมองแค่สองมุมคือมุมฉันและมุมเธอแต่ไม่ได้มองมุมเขามุมแบบมุมเดย์มุมพวกเขาที่ กำลังมองเข้ามาในสิ่งที่เราเป็นอยู่ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมัน มันเซนซิทีฟนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่อยู่ในมุมมืดเนี่ยเขาจะออกมาเมื่อไหร่ซึ่งสัญญาณเดียวที่จะออกมาได้ในตอนนั้นก็คือว่าตอนที่เขาพร้อม พร้อมที่จะออกมา ที่จะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่จะเป็นฝั่งที่คู่แข่งเราหรือว่าเขาจะเป็นฝั่งที่เป็นลูกค้าเราใช่ไหมครับอืมทีนี้มันก็เลยเป็นมุมมองสามอย่างสามเหลี่ยมที่ผมชอบมองคือเราต้องมองสามมุมนี้เสมอสมมุติว่าเออผมจะทำ Podcast เนี่ยตอนนี้ทุกคนที่ฟังอยู่ก็ มีคนฟังผมใช่ไหมแต่ในทางกลับกันเนี่ยก็จะมีคนนึงที่อาจจะไม่ได้ฟังอาจจะดูผมอยู่ แต่ว่าเห็นผมทำ Podcast แล้วตอนเนี้ยก็กำลังเลือกว่าเออจะมาทำ Podcast หรือว่าจะมาเป็นคนฟังผมใช่ไหมเออมันก็มีหลายๆมุมแต่อันนี้ตัวอย่าง Podcast มันค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นภาพชัดมากแต่ถ้าในเชิงธุรกิจอะไรเงี้ยมันจะเห็นภาพแบบที่ผมเล่าไปเรื่องการซื้อขายเนาะอืมก็อันนี้ก็เป็นเนื้อหาบางส่วนในหนังสือสิบแปดบทสรุปแนวคิดแบบสามเหลี่ยมนะครับผมก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นเนื้อหาที่ผมชอบเป็น แค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของบทแล้วกันอ่ะไม่ไม่เต็มบทเออเป็นครึ่งบทหนึ่งที่เอามาสปอยทุกคนฟังครับโอเคก็มาขายของกันหน่อยก็ฝากติดตามนะครับหนังสือเสียงสิบแปดบทสรุปแนวคิดแบบสามเหลี่ยมนะครับ สั่งซื้อได้ใน Facebook Page ของ WishVee Podcast นะครับทัก inbox ไปหาแอดมินได้เลยนะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่เนาะอืมลองทักเข้าไปคุยได้ว่ามีโปรอะไรบ้างแล้วใครที่เอ่อฟังได้ซื้อหนังสือเสียงผมไปแล้วก็ขอบคุณมากครับขอบคุณที่สนับสนุนให้แบบผมมีกำลังใจในการทำ Podcast ต่อไปเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากประชาสัมพันธ์คือ หลังจากที่ผมทำ Podcast มาร้อยกว่าตอนแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมแบบอยากทำสื่อในเรื่องของวิดีโอมากขึ้นผมก็เลยเปิด YouTube Channel ขึ้นมานะครับ เป็น Channel ชื่อว่าเบนอานันท์เบนอานันท์เนาะอืมก็เป็นไลฟ์สไตล์ธุรกิจต่างๆว่าวันๆผมทำอะไรบ้างใครที่รู้สึกว่าเออชอบเสพภาพวิดีโอด้วยไม่ใช่แค่การฟังอย่างเดียวอยากเห็นภาพด้วยเนี่ยก็แนะนำให้ไปติดตามได้ใน Channel เบนอานันท์นะครับแล้วก็ฝากหนังสือเสียงอีกครั้งนะครับสิบแปดบทสรุปแนวคิดแบบสามเหลี่ยมครับจากหนึ่งร้อยเรื่องเล่าสู่สิบแปดบทสรุปครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยทั้งในหนังสือทั้งใน Podcast ด้วยนะครับแล้วก็ใน YouTube ด้วย ผมพยายามจะสร้างคอนเทนต์อะไรต่างๆขึ้นมาก็ขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าไม่มีพวกท่านก็คงไม่มี WishVee Podcast ในวันนี้ครับผมหวังว่าเรื่องนี้มันจะช่วยสร้างวันของคุณครับผมสวัสดีครับ